สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดประวัติพิมพิมประภา หลังเจอกับประเด็นดราม่าตัดสายสัมพันธ์แม่ลูก ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงในช่วงนี้หลังจากที่แม่ของนางเอกสาวอย่างพิมพิมประภาได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเดือดทั้งต่อว่าและประกาศตัดสายสัมพันธ์แม่ลูกทำให้หลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่พิมพิมประภาตั้งประภาพรเกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2535 ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 30 ปี มีชื่อเล่นแต่แรกเกิดเลย ชื่อว่าโบนัส เป็นลูกสาวคนโตจากบรรดาพี่น้องทั้งหมด 3 คน มีน้องสาวคนกลางชื่อพลอย พลอยไพลิน นักแสดงและยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวพิมจบการศึกษาระดับมัธยมปลายจากโรงเรียนนานาชาติ บรอมกราฟ และปริญญาตรีจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาการออกแบบนิเทศศิลป์ หลักสูตรนานาชาติ พิมพิมประภาฉายแววความโดดเด่นมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะเธอมีความสามารถหลายแบบไม่ว่าจะด้านการรำไทย เดินแบบ และร้องเพลง เคยได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดหลายรายการ เช่น การประกวดหนูน้อยนพมาศ หนูน้อยล้านนา หนูน้อยสงกรานต์ กรุงเทพ และมารยาทคริสต์2เมื่ออายุได้ 7 ขวบพิมเข้าวงการบันเทิงเต็มตัวครั้งแรก จากการแสดงละครเรื่องลูกไม้หล่นไกลต้นและมีผลงานละครอีกหลายเรื่อง เช่น หนึ่งในสวง แรงเงา สายโลหิต ขมิ้นกับปูนเป็นต้น จนต่อมาในปีพุทธศักราช 2547 พิมก็ได้รับรางวัลนักแสดง ดาวรุ่งละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมหญิงของ Milky Award ครั้งที่ 2 จากละครเรื่องสายโลหิต ด้วยอายุเพียง 11 ขวบเท่านั้น ส่วนเรื่องของการร้องเพลงนั้นค่ายเพลงที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นตลอดกาลคงไม่พ้นกามิกาเซ่เป็นค่ายเพลงที่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆ ซึ่งพิมพิมประภาก็เป็นหนึ่งในนักร้องค่ายนี้ โดยเมื่อปีพุทธศักราช 2550 พิมได้ผ่านการคัดเลือกเป็นศิลปิน และมีผลงานมาในวง Chilli White Choc ซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปินของ Lips Project ทว่าเดบิวต์ได้ไม่นานสมาชิกของทั้งสองวง อิงและเบสก็ขอถอนตัวออกจากวง เพื่อทุ่มเทเวลาให้กับการเรียน จึงทำให้ต้องยุบวงลงไป ต่อมาในปีพุทธศักราช 2552 กามิกาเซ่ก็เปิดโปรเจกต์ใหม่ Seven Days ซึ่งมีการรวมตัวของนักร้องสาว 7 คน และพิมก็เป็นหนึ่งในนั้นของสมาชิกในโปรเจกต์นี้ด้วย โดยเป็นตัวแทนของสาววันอังคาร และกลายเป็นโปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จมาก มีเพลงที่รู้จักกันอย่างภาวะโลกเลิฟ และพิมก็ได้ร้องเพลงเดียวที่มีชื่อว่ายิ่งใกล้กันยิ่งกลั้นใจ จากนั้นปีพุทธศักราช 2554 พิมก็ได้ขอตัวถอนตัวออกจากกามิกาเซ่เพื่อทุ่มเทเวลาให้กับการเรียน พิมได้เข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้งอย่างเต็มตัวในปีพุทธศักราช 2556 กับการแสดงละครเรื่องวิมานมะพร้าว และได้รับบทบาทเป็นนางเอกครั้งแรกในละครเรื่องบุษบาท่าเรือในปีพุทธศักราช 2558 ก่อนจะได้รับบทบาทที่พิสูจน์ให้เห็นฝีมืออีกครั้งกับการร้องเพลงลูกทุ่งในเรื่องมนรักเพลงผีบอก จากนั้นก็เป็นนางเอกร่วมในละครวัยรุ่น คู่ปรับฉบับหัวใจ และยังได้ร่วมแสดงละครเรื่องในบ้านทรายทองอีกด้วย เรียกได้ว่าปังเป็นอย่างมาก มีงานเข้ามารัวๆภายในปีเดียว หลังจากที่ออกค่ายกามิกาเซ่ไปก็หันมารับงานแสดง แต่หลายคนไม่ลืมว่าสาวพิมนั้นเคยเป็นนักร้องมาก่อน ทั้งยังเสียงดีมากอีกด้วย ซึ่งความสามารถด้านการร้องเพลงของเธอ นั้นก็ได้รับโอกาสอีกครั้งในการแสดงละครเวที ครั้งปีพุทธศักราช 2560 รับบทเป็นนางเอกละครเวที สุนทราภรณ์ The Musical ตอนขอพบในฝัน ประเด็นดราม่ากับครอบครัว ก่อนหน้านี้พิมเคยเปิดเผยในรายการหนึ่งว่า เธอนั้นเคยนำเงินเก็บที่มีจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือครอบครัวในการใช้หนี้ จนทำให้ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม และได้เชียร์ที่คำพรช่วยเหลือให้หยิบยืม จนเกิดความประทับใจต่อมา จนต่อมาไม่นานคุณแม่เธอก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กถึงลูกสาวของตนด้วยถ้อยคำที่รุนแรง และขอให้โชว์ statement ที่อ้างว่าปลดหนี้ให้ล่าสุดวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีข่าวจากวงในว่าตอนนี้พ่อกับแม่พิมพ์กำลังมีปัญหากัน แต่ยังไม่แน่ใจว่าหย่าร้างหรือยัง รูปครอบครัวสุดท้ายในปีพุทธศักราช 2565 หลังจากนั้นก็ไม่มีรูปครอบครัวอีกเลย แล้วก็มีคนพูดว่าชีวิตแม่ลำบากมาตั้งแต่ช่วงโควิด แม่ขายของตลาดนัด แต่เขาก็เปรียบเทียบกันว่าแม่เป็นแม่ค้าตลาดนัด แต่ลูกนั่งกินโอมากาเสะ เมื่อพิมพ์ออกมาพูดถึงเรื่องครอบครัวต่างๆ ก็ทำให้พบว่าแม่เริ่มโพสต์เรื่องแปลกๆ ตั้งแต่เธอออกมาพูดเรื่องหนี้สิน นอกจากนี้คนยังสังเกตว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นนั้นมีแค่ลูกสาว3คนและพ่อ แต่ไม่มีแม่ไปด้วย จนต่อมาสาวพิมพ์นั้นก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า ตั้งแต่เกิดเรื่องยังไม่ได้คุยกับแม่ แต่ตนเองและน้องๆกำลังหาทางออกอยู่ ยอมรับว่ายาก ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นมองว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันทั้งนั้น เคารพการตัดสินใจของคุณแม่ ไม่คิดว่าเรื่องมันจะมาถึงจุดนี้ ยอมรับว่าในฐานะลูกนั้นก็ทำเต็มที่แล้ว แต่ทุกคนทั้งน้องและคุณพ่อกำลังหาทางออกช่วยกันอยู่ อยากให้มันคลี่คลายและใช้ชีวิตเหมือนเดิม ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ